แคเดียวอันนี้เกับใครที่ไปเป็นเ้าหน้าเรากับเขาเดินไปเฮ้ยไม่ได้ดูสิเราจะมาหาเขาสิอ๋อแหม่ซีรีสหลังซีรหลังนี่ี่นนกูนอนสิ Good evening everybody, my name is Amino. We are from ý thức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  Good afternoon students, how are you? 啊、嗯！嗯嗯